สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักนะครับ สายชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศนะครับ หลังจากเด็กๆได้เรียนกิจกรรมในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาตินะครับ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้เด็กๆก็จะได้มาวาดภาพเกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาตินะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เด็กๆจะต้องเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเรา แต่ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆฟังคุณครู คุณครูจะบอกว่าถ้าวันนี้ใครทำงานได้ดี ก็จะมีการให้ดาวเป็นรางวัลด้วยนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็วาดตรงกลางนะครับของดอกไม้ดอกมะลิของเราก็คือเกสรด้านในนะครับ จากนั้นนะครับก็ลากขึ้นไปนะครับ ปลายด้านนอกไม่ต้องแหลมนะครับ และโค้งกลับมา ทำสี่ด้านก่อนนะครับด้านล่างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เด็กๆด้านข้างต่อนะครับ แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นก็นะครับเติมส่วนที่เหลือนะครับ นี่เราจะวาดแบบปลายไม่แหลมนะครับ เป็น กลีบดอกนะครับ อันนี้กลีบดอกนะครับ ดอกมะลิ ทำเหมือนเดิม ให้รอบนะครับ วาดเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆนะครับ ทำรอบแล้ว นะครับ ก็เติมให้เต็มนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ค่อยๆเติมไปนะครับ เด็กๆนะครับ ครับ ปลายด้านนอกไม่แหลมนะครับ นะครับอีกนิดนึง จากนั้นนะครับ เมื่อกลีบดอกครบแล้ว เราก็จะมาในส่วนของ ก้านนะครับ ก้านนะครับ ลากลงมาเลยครับ จากตัวดอกนะครับ โอ้โห นี่อ้วนหน่อยครับ สงสัยปุ๋ยดีนะครับ นะครับ ก้านเสร็จต้องมีอะไรลูก ใช่แล้วครับ ใบนะครับ ใบของดอกมะลินะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกลีบนะครับ กลีบปุ๊บไป 2 ใบพอแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยว มี วาดเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะมอบให้คุณแม่ใช่ไหมครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ให้หัวใจดวงโตๆนะครับ ของเรานะครับ มอบให้คุณแม่และเขียนลงไปนะครับสำหรับเด็กๆที่เขียนชื่อได้แล้วนะครับ ก็เขียนชื่อลงไปได้เลย แต่คุณครูจะเขียนคำว่า หนูนะครับ หอนอ อู หนู ลอ อะ กอ ลัก มอ แอแม่ไม่เอกแม่หนูรักแม่นะครับ เด็กๆก็ฝึกอ่านไปในตัวได้ คราวนี้มาดูอีกดอกหนึ่งนะครับ อีกดอกด้านเล็กด้านล่างนะครับ เด็กๆจะวาดเพิ่มก็ได้ สำหรับดอกนี้ก็ปลายด้านนอกนะครับ ในส่วนของกลีบดอกก็จะไม่มนนะครับ จะแหลมๆเลยนะครับ ก็มองเป็นมะลิเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ดอกทานตะวันนะครับทำให้รอบเหมือนกันเลยนะครับ มันจะไม่ยากสำหรับเด็กๆนะครับ เด็กๆสามารถนะครับ เติมเต็มอาจจะเป็นรูปคุณแม่กับเด็กๆก็ได้นะครับ สามารถวาดลงไปได้ แล้วก็ ในส่วนของการระบายสีก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ แต่ดอกมะลิของเราก็จะเป็นสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะ ระบายแค่ ก้านดอกหรือใบเป็นสีเขียว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ และแล้วอย่าลืมนะครับ ในวันที่ 12 สิงหานี้ก็นำนะครับ ที่เราวาดเนี่ยไปมอบให้กับคุณแม่ และบอกรักคุณแม่ และเป็นเด็กดี ของครอบครัวและของคุณแม่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้ เห็นไหมล่ะ มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ คุณครูขอตบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะครับ เด็กๆมีความตั้งใจในการทำกิจกรรมได้ดีกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆได้ในครั้งต่อไปนะครับ บ๊ายบาย